เสร็จแล้วจ้า นี่ ไส้อั่วนะคะ ไส้อั่วอืม อืมอืมแซ่บอีหลี ขนาดสวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ วันนี้จะทำไส้อั่วนะคะ ว่าจะทำไส้อั่ว เอาหมูออกมา มันเยอะเกิน เกือบสองกิโลอะกิโลเจ็ดขีด ยายก็เลยแบ่งว่าอันนี้ทำไส้กรอก นะ ทำไส้กรอกเจ็ดขีดทำไส้อั่วหนึ่งกิโล นี่ใส่นะคะ เดี๋ยวยายจะตำพริกก่อน อยากกินเผ็ดแต่กลัวพี่เมินอยากกินด้วยก็เลยเอใส่แค่นี้พอแล้วก็ใส่พริกแกง เดี๋ยวตำเครื่องก่อนนะ ข่าตะไคร้หอมกระเทียม พริก แล้วก็พริกแกง เดี๋ยวยายขอตำก่อนเด้อ ส่วนไส้กรอกแล้วก่อน ทำทีหลัง โอ้ตำเครื่องเสร็จแล้วเยอะมากเลยเพื่อนๆจะเผ็ดหรือเปล่าเนาะนี่ดูดิ เอายังไงดีเนาะเอาหมูมาใส่อีกแล้วก็ ไอ้ นั่นเอาไว้เอาไว้ทำวันหลังดีกว่ามั้งไปเอาหมูขึ้นมาใหม่ใส่กรอก เนาะ แล้วเอาหมูมาใส่อีกถ้ามันเผ็ด ไปปรุงดูก่อน ถ้ามันเผ็ดแล้วก็แบ่งมาใส่อีกแล้วก็เดี๋ยวค่อย ทำวันหลังไส้กรอก ไปเอามาจากห้องใต้ดินใหม่เนาะ โอ้ย ไอ้น้ำมันหอยก็หมด <coughs> ซีอิ๊วขาวก็ไม่มี ว้าย รสดีหน่อยนึง ไม่มีสูตรนะคะเดี๋ยวยายจะเอามา ชิมดู หมักหมักหมักเสร็จแล้วก็ชิมนะคะ เกลือนิดนึง ตาลหน่อยนึง โอ้โห ไปแล้วไปเลย <laughs> เดี๋ยวคลุกข้าวก่อนนะ ถุงมือก็ไม่มีโอ้ย เดี๋ยวยายขอคลุกเคล้าก่อนใช้มือนะคะ คลุกไปมันก็ไม่เยอะนี่ พอแล้วไม่เอาแล้วเอาแค่นี้แหละ เดี๋ยวคลุกให้เข้ากันก่อนแล้วค่อยใส่ใบมะกรูดนะคะ อืมหอมแท้วะ หอมเครื่องเทศ หอมเครื่อง เครื่องปรุง <laughs> ใบมะกรูดของปีที่แล้วนะคะ ปีนี้โดนเอาทิ้ง <laughs> มาทีนี้ทำการยัดนะคะ ยายขี้เกียจใส่เครื่องใส่มือนี่แหละขี้เกียจล้างเครื่องทำแป๊บเดียว ไม่เคยใส่เครื่องสักทีนึง หรือว่าคราวนี้จะใส่วะ <laughs> ใส่เครื่องมันก็แป๊บเดียวเอง จะไอ้นั่นทำไส้กรอกก็ไปเอาหมูมาแล้วหมูมันไม่นั่นน่ะหมูมันเออ เขาเรียกว่าอะไร มันยังไม่ละลาย มาทำการยัดทีนี้ นี่นอมากแล้วเนาะ เสร็จแล้ว เอาแบบไหนดีเนี่ยเอาเป็น แค่กินรอบหนึ่งแค่นี้ฮะ เดี๋ยวตกแต่งก่อน เนี่ยตัดใส่ได้พอดีเด๊ะเลยเพื่อนๆเลย ไม่เหลือเยอะ <coughs> เสร็จแล้วจ้า นี่ ไส้อั่วนะคะไส้อั่วอืม อืม น่ากินไหม เราไปย่างเนาะ อยู่ต่างแดนอยากกินอะไรต้องทำกินเองนะคะไส้กรอกเดี๋ยวรอให้มันละลายก่อนแล้วค่อยทำใหม่ ทำวันนี้แหละครัวเลอะแล้ว ว้าวเพื่อนๆ เดี๋ยววันไหนว่างๆยายจะพาไป ย่าง ข้างนอกเนาะ ไม่ได้คิดว่าจะย่างไหนนี่ <laughs> ไม่ได้คิดว่าจะย่าง สุกหรือยัง ว้าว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  อืมหอมแท้วะ อืม อืมอืมอืมแซ่บอีหลี ขนาดหมูมันจะตายทำไมทำมาแล้วมันมันหายไปไหนหมดวะ มันร่วงหมดเหรอ มันหายหมด มันรีบ อบเอานะ มันมันร่วงหมด เห็นไหม มันไม่เหมือนย่างอะเพื่อนๆ อบอย่างนี้มันมันรีบลง มองเห็นเปล่าก็ไม่รู้ ว้าว ว้าวว้าวว้าวไส้อั่วนะคะไส้อั่ว ร้อนๆขอกินก่อนนะ